5 6 7 8ไปที่1 2 3 4ถอยออก5 6 7 8
มากแล้วเขาเต้นผิดดีมากมาก อะไร
เรียน
เป็นอะไร
เมื่อกี้มาทำอย่างเงี้ย
หลังไง มา เอามาเอาตั้งแต่8ที่1เนาะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1
เอาแล้วก็สิกัน
โอ้สิ
เอาก็สิไง
ไง
2 3 4 5 6 7เปลี่ยนไหนมันดูช้ามากพอเป็น5 6 7 8ชิด1 2 3 4โปรย5 6 7 8ไปที่1 2 3 6 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7เพิ่ม1 2 3 4 5 6 7 8อีก1 2 3 4 and 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8เปิด1 2 3 4 5 6 7 8 6 1 2 3 4 and 5 6 7 8เข้า1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4เปิด5 6 7 8 and 1 2 3 4 and 5 6 7 8อ่ะเข้าเพลง
ตัดใจ
ให้เขาย้ายเขาหล่อเฮ้ยน้องหมิวตอนนี้ก็จะทำอุปกรณ์แล้วตอนสุดท้ายคือโยน น้องหมิวพ่อบอกว่าแต่ที่เรา
แต่เขาเต้นผิดแน่ตอนนี้รอเลย
ได้โปรดเนี่ยแล้วก็เลยลองแค่มาเบา
เออ
2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 6 1 2 3 5 6 7 1 2
โอ้ย
4 5 6 7
แล้วมันเป็นอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8กับ1 2 3 4 5 ได้ เจ็ด แปดหนึ่ง เราเต้นหลายคนใช่ไหมมารวมกัน ดูซิว่าจะไปจบที่ตรงไหน หกเจ็ดแปด เต้นจะขาดเหมือนกันเวลาเต้นเต้นอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ไม่เคยเต้นนะ
หายใจไม่ออก
จบแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ย
น้ำตา
เป็นวงกลม เป็นวงกลมนะเนี่ย เมื่อใส่ต่อไปเลย ไอ้ไม่ ตั้งซุ่ม
พุ่งออกแล้ว
จบแล้วเนี่ย
เย้เพลงจบแล้ว
อะไรอะไรทำอะไรมาห้องนี้อะไรนี่
อ้าว
ห้องนี้อะไร
ซ้อม
ไม่ซ้อม
น้องโบสวัสดีครับ
บอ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 บ
เห็นไหมเขา
ซ้อมกันซ้อมกันครับผม
ไม่พี่กีบอกให้เข้ามา
พักก่อนพักก่อน
ไม่บอกคนนอกใจ
ตั้งแต่
เดี๋ยว
เธอนา
มึงให้กูหายใจเลยฮะมันมาเป็นคิดออกมายังไงเรื่องมันถึง
ช่วยด้วยอะไร
แล้วพี่อาทำยังไงเมื่อกี้
หนูมาทั้งมรู้ตึกได้ตลอดบักอามันมีความสามารถพิเศษมันต้องเป็นสิ่งหลัก ภายใน เราออกมาข้างนอก
อ๋อใช่ นี่พี่ทำให้เอ็มดู
นี่ไปเบิ่งมันหยอกกันพี่น้อง มันเป็นแต่สร้างที่อย่าง
ไปได้หยอกกัน
มันเขินกันดี
เลือดมักมากวน เปิดมือเปิดเป็นบ่เฮ็ดอีหยังแต่ละมือขึ้นมาพอหนากันนะมีแต่กวนนะ
ถ่ายทางฝั่ง
อ้าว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  อ้าว
จะทำท่านี้
กินด้วย
ใช่
โอ้โห
ไหน ไหนท่านี้ ยากที่สุดในบีบอยแล้ว
ยากมาก
ต้องหัดทำ
เธอไปทำอะไรผมร่วง กินชูรสบ่อยหรือเปล่า
เรา finish หรือยัง
ยังเลยอีกเพลงหนึ่งไง
ได้เพลงไหน
เพลงอะไร
ขอบคุณนอกใจไง
เอามีแล้วท่าแล้วนี่
อะไรขอบคุณนอกใจคือท่าไหน มันไม่ใช่เพลงที่เราท่านี้นะมันไม่ใช่นะขอบคุณนอกใจเพลงหนึ่ง
ก็ใช่เราเคยทำแล้วนี่ไม่ใช่นี่
เพลงไหนท่าไหนเอาไหนท่าไหน
แต่คนนอกใจทำอย่างนี้
ไปกินข้าวก่อนก็ได้น้องแป๊บนึง
ไม่รีบทำให้เสร็จเลยจะได้ไปฟิตเนส
ใช่เดี๋ยวที่ทำเสร็จดีเลยที่หนึ่ง
ติดมันอยู่เนี่ยท่าคู่หนึ่งท่า
ไม่ยกมืออย่าง
โอเคครับทุกคนนะขอตัวไป รีบตัวรีบซ้อมแล้วก็ไปเจอกันที่ฟิตเนสนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดแล้วก็ทักทายกันนะอย่าลืมทานข้าวเย็นกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าบ้านฮักน้องอาร์ตนะครับผมก็สามารถเข้าไปพูดคุย กันได้ที่บ้านของโต้หยีนะครับผมอยู่ที่หน้าแฟนเพจอาร์ตเทพโตเกียวมิวสิกนะครับผมหรืออาร์ตโตเกียวมิวสิกจะมี QR code สแกนเข้านะครับผมใน บ้านด้อมนะครับผมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับ